คืนนี้ คุณพร้อมจะเปิดประตูสู่โลกของเรื่องราวที่ซ่อนเร้นหรือยัง เสน่ห์จันทร์นิยายเสียง ทุกถ้อยคำ ทุกเสียงกระซิบ จะพาคุณดำดิ่งสู่บทใหม่ของความรัก ความลึกลับ และเสน่ห์ที่ไม่อาจต้านทาน กดติดตามและมาฟังไปด้วยกันนะคะ ตอนที่ 29 มิสินและพุทธน้ำพึ่งมหาเทียนธาดาและมุกวรินเหมือนเช่นทุกวัน แม้เจ้านายหนุ่มจะย้ำนักย้ำหนา ว่าไม่ให้เขาและหล่อนมาที่นี่หากไม่จำเป็น แต่คนฟังกลับทำหูทวนลมไม่ใส่ใจคำสั่งนั้นเสีย นานวันเข้าเทียนธาดาก็เลิกห้ามไปเอง มิสินกระโดดลงจากเรือ ก่อนจะหันมาส่งมือให้ลูกน้องสาวจับเหมือนเช่นทุกครั้ง และก็เหมือนเช่นทุกครั้งอีกเช่นกันที่พุทธน้ำพึ่งสายหน้าไม่ยอมยื่นมือให้เขาจับ พร้อมกับคำพูดเดิมๆว่า ไม่เป็นไรค่ะ ทำเอาคนยื่นมือออกไปได้แต่ยิ้มเก้อๆและบอกตัวเองว่าสาวสวยอย่างพุทธน้ำพึ่งช่างรักนวลสงวนตัวซะจริงๆแม้จะไปไหนมาไหนด้วยกันเป็นเงาตามตัวมานานหลายเดือนแต่ก็ไม่มีทีท่าว่าหล่อนจะยอมให้เขาถูกเนื้อต้องตัวเลยแม้เพียงปลายก้อยแต่ก็ใช่ว่าเขาจะไม่ชอบอีกนั่นละยิ่งลูกน้องสาวเป็นเช่นนี้แทนที่ชายหนุ่มจะรู้สึกหงุดหงิดขวางหูขวางตา เขากลับยิ่งรู้สึกว่าหล่อนกำลังดึงดูดให้เขาอยากเข้าใกล้ อยากจับมือหล่อนมากุมไว้อย่างทนุถนอม มิสินคิดพลางมองร่างเล็กกว่าดูปราดเปรียวก้าวลงมายืนบนพื้น เจ้านายคงอยู่นะ เขามองไปยังประตูกระท่อมไม้ไผ่ซึ่งยังคงเปิดอยู่แล้วหันไปยกอาหารกระป๋องหลายแพ็ค ฉันช่วยค่ะ พุดน้ำพึ่งทำท่าจะเข้าช่วยยกข้าวของอื่นๆ หากมิสินโบกมือห้ามเอาไว้ ไม่เป็นไรหรอกคุณ เดี๋ยวผมยกเอง คุณขึ้นไปรอบนกระท่อมเถอะ คุณพูดเองนะ หล่อนว่าพลางเดินจ้ำอ้าวล่วงหน้าไปก่อน คล้อยหลังหญิงสาวริมฝีปากบางของชายหนุ่มก็กระตุกยิ้มอย่างพอใจ ในตาทั้งคู่พราวระยับ หัวเราะหึ่ๆในลำคอ ขณะยกข้าวของในอ้อมแขนเดินลุยน้ำตามหญิงสาวมาห่างแต่แล้วเขาก็ต้องเป็นฝ่ายชะงัก เมื่อคนล่วงหน้าไปก่อน และเดินขึ้นบันไดกระท่อมไปแล้ว ก้าวกลับลงมา หล่อนก้าวตรงมาหาเขาด้วยท่าทีรีบเร่งเอ่ยเร็วปรือว่า เกิดเรื่องใหญ่แล้วล่ะค่ะลูกพี่ อะไรเหรอ เขาเลิกคิ้วข้างหนึ่งเป็นเชิงถาม เจ้านายกับคุณปรินซ์ไม่อยู่ดูนั่นสิคะ หล่อนกราดนิ้วไปยังรอยเท้าของคนหลายคนดูสับสน เรื่อยจากกระท่อมลงมายังผืนน้ำ มีคนมาที่นี่ มิสินจับจ้องดวงตาคู่หวานของคนตรงหน้าแน่วนิ่งด้วยความคิดอย่างเดียวกัน เป็นไปได้ไหมว่าพวกมันบุกมาจับตัวคุณปรินซ์กับเจ้านายไป ผมไม่แน่ใจ มิสินตอบสั้นๆ พลางยกข้าวของมาเก็บที่กระท่อม กลับลงมาก็พบว่าข้าวของที่เหลือถูกลูกน้องช่วยขนมาจนหมดแล้ว เขาจึงออกเดินสำรวจไปทั่วบริเวณ เพื่อหาสิ่งผิดปกติ มองสำรวจไปทั่วทุกอนูบนผืนทรายอย่างไม่ยอมให้คลาดสายตา ชะงักไปครู่เมื่อสายตากราดไปกระทบกับรอยเท้าจางๆบนผืนทรายทอดเป็นทางมาจากทิวต้นมะพร้าวเบื้องหน้า ความที่เป็นผู้ตามมาตั้งแต่เล็กจนโต คอยเดินตามเจ้านายหนุ่มเป็นเงาตามตัว มิสินยังจำได้ดีว่า เจ้านายของเขาใส่รองเท้ายี่ห้อและเบอร์อะไร รอยเท้าปรากฏบนผืนทรายมีลักษณะอย่างไร เขาเดินตามรอยเท้าจางๆ ระยะห่างกันแสดงถึงการเร่งฝีเท้าไปยังดงต้นแก้ว ซึ่งใช้เป็นที่เก็บเรือ เพียงเท่านี้ลูกน้องคนสนิทหนุ่มก็พอจะเดาได้แล้วว่า เจ้าของรอยเท้าสับสนเหล่านั้นคงบุกมาจับตัวมุกวรินไป และเจ้านายของเขาคงตามไปช่วยแน่ๆ แต่เขาจะไปที่ไหนมันก็ยากจะเดาได้ เพราะท้องทะเลกว้างใหญ่เต็มไปด้วยเกาะแก่ง คงไม่หลงเหลือร่องรอยให้เขาตามหาไปแน่ เป็นยังไงบ้างคะลูกพี่ พุดน้ำผึ้งก้าวตรงมา พร้อมๆกับเขาเดินอ้อมกลับมาจากดงต้นแก้ว มีคนบุกมาที่นี่ แล้วคงจับคุณปรินซ์ไป แล้วเจ้านายก็คงตามไปช่วยแน่ๆแล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะ ว่าเจ้านายไปไหน อีกอย่างฟ้าก็เริ่มมืดแล้วด้วย ขืนออกตามหาเจ้านายตอนนี้ได้จมน้ำตายแน่ๆเลยค่ะ หญิงสาวเงยหน้ามองท้องฟ้า สีหน้าและแววตาเต็มไปด้วยความกังวล เมื่อเห็นว่าเมฆกำลังก่อตัวหนาตรงขอบฟ้าด้านตรงข้ามกับเกาะมุก ลมทะเลพัดแรง คลื่นโถมซัดเข้าหาฝั่งลูกใหญ่และรุนแรงขึ้นเป็นเท่าตัว ผมว่าเจ้านายเอาตัวรอดได้ละเพราะถึงยังไงเจ้านายก็มีปืน และที่สำคัญเจ้านายเชี่ยวชาญพื้นที่แถบนี้มาก แม้จะเชื่อมั่นในความสามารถของเจ้านายหนุ่ม แต่มิตรศิลป์ก็อดห่วงไม่ได้ แต่จะให้เขาตามออกไปตอนนี้ก็คงไร้ประโยชน์ ร้ายกว่านั้นก็คือ ถ้าเขาออกไป พุดน้ำผึ้งก็จะต้องตามออกไปด้วยแน่ เขาไม่อยากให้หล่อนต้องได้รับอันตรายเพราะเขา ถ้างั้นเราไปรอที่กระท่อมดีกว่า ให้ฝนหยุดตกค่อยออกไปตามเจ้านาย มิสินตัดสินใจ พลางเดินนำลูกน้องสาวกลับมายังกระท่อม ก้าวขึ้นบันไดมาหย่อนกายลงบนพื้นระเบียง เมื่อมองออกไปยังท้องทะเลเบื้องหน้า คิ้วเข้มขมวดเข้าหากันอย่างใช้ความคิดหนักหน่วง สัมผัสได้ถึงลมวูบหนึ่ง พัดเอากลิ่นหอมจางๆมาปะทะจมูก บอกให้เขารู้ว่าพุดน้ำผึ้งเดินมาหย่อนกายลงนั่งกอดเข่าเคียงข้างเขา ไม่นานเสียงฟ้าคำรนก้องก็ดังมาแต่ไกล ก่อนม่านฝนจะกระจายตัวจากเกาะแก่งไกลลิบเบื้องหน้า แล้วจึงเทกระหน่ำหนักทั่วบริเวณ จนมองไม่เห็นสิ่งใดนอกจากม่านฝน และท้องทะเลเคลื่อนคลั่งกลางคลื่นลม หอบเอาความหนาวเย็นมาปะทะผิวกายจนพุดน้ำผึ้งขนลุก ต้องยกมือขึ้นกอดอกแน่น หนาวเหรอ มิสินหันมาถาม ไม่ค่ะ หญิงสาวปฏิเสธ ทั้งที่ฟันบนและล่างกระทบกันกึกๆ ปลายเสียงสั่นอย่างยากจะควบคุม อย่ามาโกหกผมหน่อยเลย ปากคุณมันฟ้องนะ ดูสิสั่นเชียว เขายิ้มกว้างให้หล่อนจนเห็นฟันขาวเงางามเรียงเป็นระเบียบ แล้วเดินเข้าไปในกระท่อม ครู่เดียวก็กลับออกมาพร้อมกับแก้วเหล้าทรงกระบอกใบเล็กในมือ ยื่นส่งให้หญิงสาว ไม่เอาค่ะ ฉันไม่ดื่ม หญิงสาวใส่หน้าดิก นิดเดียวนะ จะได้อุ่นขึ้น เขาว่า หญิงสาวยอมรับแก้วน้ำสีอำพันในมือเขามาจิบแต่โดยดี ก็จะทำหน้าเหยเก เมื่อน้ำรสขมผ่านลงคอไป เพียงครู่ก็รู้สึกอุ่นอย่างที่เขาว่าจริงๆ คนที่อยู่เมืองนอกเขาก็ดื่มเหล้าแก้หนาวแบบนี้แหละ คุณเป็นไง ฉันดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ พุดน้ำผึ้งตอบ รู้สึกร้อนผ่าบนใบหน้า เมื่อเขาจ้องมองมาอีกด้วยสายตาประหลาด ท่าทางคุณเหมือนคนไม่เคยดื่มเลยเนาะ ค่ะ พุดน้ำผึ้งพยักหน้ายอมรับ เอ่ยตอบว่า ฉันว่ามันไม่อร่อย เวลามีงานที่บ้านนายอนุพงศ์ฉันก็เลยไม่ได้ดื่มอะไรนอกจากน้ำเปล่า การเอ่ยพาดพิงถึงนายอนุพงศ์ทั้งที่เรื่องราวก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการหายไปของเจ้านายเขาเลย แต่กลับทำให้มิสินชะงัก หันมาจ้องหน้าพุดน้ำผึ้งตาเขม็ง คิ้วทั้งสองเลิกขึ้นน้อยๆ คุณคิดไหมว่างานนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับนายอนุพงศ์ เพราะถึงแม้ว่าในนั่นจะหายไปช่วงหนึ่งแต่ก็ใช่ว่ามันจะไม่ส่งคนมาอีก เพราะถึงยังไงในนั่นก็ยังต้องการจะมีเอี่ยวบนเกาะมุกอยู่ดี ค่ะ พุดน้ำผึ้งพยักหน้าเห็นด้วย แล้วจึงเบนสายตาไปทางม่านฝนบดบังทิวต้นแก้วจนดูเลือนลางคล้ายภาพมายา ฉันรู้จักนายอนุพงศ์ดี ถ้ามันต้องการอะไรแล้วล่ะก็ มันไม่มีทางยอมเลิกราง่ายๆแน่ จนกว่าจะได้ในสิ่งที่ต้องการ ลูกชายมันก็เหมือนกัน ดวงตาคู่หวานสลดลง กลีบปากเม้มแน่นเมื่อนึกถึงเหตุการณ์ร้ายแรงเมื่อ10 ปีก่อน ที่ทำให้พุดน้ำผึ้งเกือบพลัดตกนรกทั้งเป็นไปตลอดชีวิต ครั้งนั้นหล่อนยังเป็นเพียงหญิงสาววัย16 สวยสะพรั่งราวกุหลาบแรกแย้ม เช่นเดียวกัน อนุรุตเองก็เพิ่งจะเป็นหนุ่มน้อย ที่หลงระเริงอยู่กับความสนุกแห่งวัยหัวเลี้ยวหัวต่อ นอกจากชาตรีและนรเสกสองหนุ่มน้อยเพื่อนเกลอแล้ว ด้วยความที่เขาเป็นทายาทเพียงคนเดียวของเจ้าของบริษัททัวร์ยักษ์ใหญ่ เขาจึงมีเพื่อนฝูงมากมายทั้งเพื่อนชายและเพื่อนหญิง ในจำนวนเพื่อนหญิงของอนุรุตมีเด็กสาวหลายคนคบหากับเขาเกินกว่าความสัมพันธ์ฉันเพื่อนธรรมดา โดยเป็นไปในทางชู้สาวหลายคน หลายครั้งเมื่อนายอนุพงศ์ต้องไปติดต่อธุรกิจต่างประเทศ อนุรุตก็มักจะพาเด็กสาวเหล่านั้นมานอนค้างอ้างแรมที่บ้าน จัดงานปาร์ตี้รื่นเริง ซึ่งผู้เป็นพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไร ซ้ำร้ายเขายังให้ลูกชายหาเด็กสาวใจกล้ามาบำเรอความสุขให้กับเขาเสียอีก ความโสมมในคฤหาสน์หลังใหญ่ยังคงดำเนินเรื่อยไป กระทั่งวันหนึ่ง อนุรุตชวนชาตรีกับนรเสกมาเที่ยวที่บ้าน และป้าอิ่มหัวหน้าแม่บ้านก็วานให้พุดน้ำผึ้งนำน้ำกับขนมไปเสิร์ฟในห้องดูภาพยนตร์ชั้นล่าง เพียงแค่อนุรุตเห็นเด็กสาวหน้าหวานสวมเสื้อแขนตุ๊กตากับกางเกงขาสั้นเลยเข่าขึ้นมาเล็กน้อย ถือถาดน้ำและขนมมาวางลงบนโต๊ะหน้าเก้าอี้นวมเท่านั้น เด็กหนุ่มก็ยักคิ้วหลิ่วตาให้เพื่อน มือไม้เอื้อมมาจับบั้นท้ายของหล่อนอย่างจงใจ ทำอะไรนะคุณออม หญิงสาวจำได้ว่าตัวเองเอ่ยออกไปเสียงเข้ม ทั้งโกรธทั้งอายจนหน้าร้อนชา ทำอะไรล่ะ เขาหัวเราะร่วน ตีสีหน้าราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอหล่อนจะหมุนตัวเดินออกจากห้องไป อ้อมแขนอันน่ารังเกียจชวนขยะแขยงก็โฉบเข้ามาโอบร่างหล่อนไปนั่งตัก จมูกร้อนๆกดลงมาจรดผิวแก้มนวลอย่างย่ามใจ ปล่อยนะ หล่อนดิ้นรนเบี่ยงแก้มหลบขณะมือไม้ของเขากลับเลื่อนขึ้นมาคลึงปทุมงามชูช่อท่ามกลางเสียงหัวเราะของชาตรีและนรเสก วินาทีนั้นพุดน้ำผึ้งคิดว่าหล่อนคงไม่มีทางรอดจากอ้อมแขนของมันเป็นแน่ หากว่าเสียงเคาะกระจกไม่ดังขึ้น พร้อมกับเด็กสาวหลายคนก้าวเข้ามา และมันก็ทำให้อนุรุตเพียงแต่มองหล่อนแล้วเลียปากอย่างเสียดาย หลังจากเหตุการณ์นั้นพ่อโกรธมากแต่พ่อก็รู้ดีว่าตัวเองภักดีกับอนุพงศ์เกินกว่าจะทำอะไรลูกชายเจ้านายได้ เขาจึงส่งหล่อนไปเรียนศิลปะการป้องกันตัวไว้ป้องกันตัวเองจากภายในบ้าน และแม้ว่าการมีเขี้ยวเล็บจะทำให้หล่อนพ้นจากการถูกข่มเหง แต่หญิงสาวก็รู้ดีว่า หล่อนไม่มีทางลืมภาพความทรงจำอันแสนเจ็บปวดลงได้เลย มิสินหันมามองดวงตาคู่หวานเจือด้วยความขมขื่นระคนชิงชังแล้วก็ต้องนิ่วหน้า คิ้วทั้งสองเลิกขึ้นเล็กน้อยด้วยไม่เคยเห็นสายตาเช่นนี้มาก่อน และดูเหมือนว่าหล่อนจะกำลังจมอยู่กับภาพบางอย่างในห้วงคำนึง จนชายหนุ่มไม่แน่ใจว่าหล่อนยังคงอยากสนทนาเรื่องเดิมต่อหรือไม่ เขาจึงยกมือขึ้นโบกไปมาตรงหน้าหล่อน ก่อนจะหัวเราะเบาๆเมื่อเห็นว่าหล่อนสะดุ้ง คุณกำลังจะเล่าให้ผมฟังว่าในนั่นเลวยังไงไม่ใช่เหรอทำไมเงียบไปล่ะ คำถามของเขาทำให้พุดน้ำผึ้งรู้ว่า มิตรศิลป์ยังคงสนใจเรื่องที่หล่อนพูดค้างไว้อยู่ มันสองคนพ่อลูกชอบย่ำยีเพศที่อ่อนแอกว่าไม่ต่างกันเลย คุณจะเชื่อไหมถ้าฉันจะบอกว่าฉันเองก็เกือบโชคร้ายตกเป็นเหยื่อของลูกชายมันมาแล้ว มิน่าคุณถึงได้เกลียดนายอนุพงษ์นัก มิสินถึงบางอ้อนึกสงสารหญิงสาวข้างกายจับใจ แม้ว่าหล่อนจะไม่ได้เล่ารายละเอียด แต่เขาก็มองเห็นความวูบไหวในดวงตาคู่หวาน ในยามนี้ชายหนุ่มไม่แปลกใจอีกต่อไปแล้วว่าทำไมหล่อนจึงรักนวลสงวนตัวขนาดหนัก จนเกือบจะเป็นรังเกียจการสัมผัสของเพศตรงข้ามเช่นเขา ค่ะ ถ้ามันไม่จับตัวพ่อไป ฉันคงไม่มีวันทำตามคำสั่งมันเด็ดขาด คุณรู้ไหมว่าตอนนี้ฉันดีใจที่สุดที่ออกมาจากบ้านหลังนั้นมาอยู่กับเจ้านายได้ ครับผมเชื่อแต่ มิสินขมวดคิ้ว ผมไม่เคยเห็นลูกชายนายอนุพงษ์เลยสักครั้ง แง่ละสิ หมอนั่นจะทำอะไรเป็น นอกจากผลาญเงินพ่อทำตัวเจ้าสำราญไปวันๆ จริงอยู่ว่าพุทธน้ำพึ่งไม่ใช่คนชอบดูถูกคน ทว่าหล่อนกลับเว้นอนุพงษ์เอาไว้คนหนึ่ง หลายเดือนก่อน พ่อเคยเล่าให้ฉันฟังว่า เคยตามหมอนั่นไปถึงร้านอาหารญี่ปุ่นร้านหนึ่ง เห็นว่าเปลี่ยนสาวนักศึกษาคนใหม่แล้วท่าทางใสซื่ออ่อนต่อโลกยังไงไม่รู้ พ่อยังกังวลแทนน้องคนนั้นเลยนะคะ ว่าจะทันเกมหมอนั่นหรือเปล่า หญิงสาวระบายลมหายใจยาว ขณะที่เบื้องนอก ม่านฝนเริ่มซาเม็ดลงแล้ว แล้วพ่อคุณได้บอกไหมว่าหน้าตาน้องคนนั้นเป็นยังไง มิสินเลิกคิ้ว ไม่รู้อะไรดลใจให้เขาอยากรู้ไปถึงหน้าตาของคนที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน บอกค่ะ ปากนิดจมูกหน่อย ดูน่ารักทีเดียว เห็นว่าเรียนที่เดียวกันด้วยนะคะ ที่ไหน หญิงสาวบอกชื่อมหาวิทยาลัยชื่อดังให้มิสสินฟัง คุณเอ๋ยก็เรียนที่นั่นนะ แต่ก็คงไม่บังเอิญขนาดรู้จักหมอนั่นหรอกจริงไหม มันก็ไม่แน่หรอกค่ะลูกพี่ อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น เพียงแต่เราไปถามคุณเอ๋ยไม่ได้เท่านั้นเอง ฟังแล้วมิสสินก็ได้แต่ระบายลมหายใจ ฟังแล้วมิสสินก็ได้แต่ระบายลมหายใจยาวอย่างไม่มีเหตุผล เบนสายตาไปยังท้องทะเลเบื้องหน้าที่เริ่มกลับเข้าสู่ความสงบอีกครั้ง แล้วเลื่อนสายตากลับมาจับจ้องเสี้ยวหน้าหญิงสาวข้างกายอีกครั้ง แต่ผมรับรองนะว่า ผมไม่ใช่ผู้ชายอย่างหมอนั่นแน่นอน คำพูดนั้นพลอยให้พุทธน้ำพึ่งหันมาจ้องลึกลงไปในดวงตาของลูกพี่หนุ่ม อย่างต้องการค้นหาร่องรอยการโกหก แต่กลับพบพานเพียงเงาสะท้อนความจริงจังออกมาทางม่านหน้าต่างแห่งหัวใจ น่าประหลาดที่หล่อนกลับเชื่อคำพูดและแววตาคู่นั้นอย่างสนิทใจ ฉันเชื่อค่ะ เพราะที่ผ่านมาคุณก็แสดงให้ฉันเห็นแล้ว หญิงสาวยิ้มมุมปากให้เขา ก่อนจะยันกายลุกขึ้น ไปช่วยเจ้านายกันเถอะค่ะลูกพี่ ไปสิ เขายันกายลุกขึ้นบ้าง แล้วจึงเดินตามลูกน้องสาวคนสวย ผู้เดินเข้ามาทำให้หัวใจเขาสว่างไสวไปที่เรือ <laughs>